เปิดประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของเดือนเมษายนที่ค่อนข้างจะร้อนนะคะ ก็เมื่อวานนี้ในส่วนของตัว Safety Index Future เนี่ยก็ค่อนข้างร้อนแรง แต่ว่าอยู่ในทิศทางที่เป็นการร่วงลงไปนะคะ โดยทำโลที่ระดับประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบหก จุดระหว่างวันนะคะ ช่วงบ่ายๆ หลังจากที่มีการประกาศปรับลดดอกเบี้ยจากทางกนง.ลงมาที่ระดับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นการลด ลดดอกเบี้ยเป็นครั้งที่สองนะคะ ในรอบปีนะคะ ต่อเนื่องจากการประชุมรอบที่แล้วนะคะ ด้วยเสียง ห้าต่อสอง นะคะ ก็ถือว่าเป็นเสียงที่ดูจะมีน้ำหนักมากขึ้นในทาง ที่จะลดดอกเบี้ยด้วยมองในเรื่องของเศรษฐกิจที่ยังคงมีความอ่อนแอนะคะ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าทางแบงก์ชาติเองเนี่ยอาจจะมีการปรับลดตัวเลข จี ดี พี ปีนี้ลงไปอีกนะคะ จับตาดูในส่วนของรายงานตัวเลข ในช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็มองว่าภาพรวมเศรษฐกิจที่ดูค่อนข้างอ่อนแอเนี่ยเป็นปัจจัยที่ น่าจะทำให้ ในเรื่องของเม็ดเงินลงทุนที่จะไหลเข้ามาในตลาดบ้านเราเนี่ยก็คงจะยังมียังไม่มีความชัดเจนนะคะ แล้วก็การอ่อนค่าของเงินบาทเมื่อวานที่รับในเรื่องของการลดดอกเบี้ยของกนง.เอง แล้วก็วันนี้ที่จะมีการ แถลงการในส่วนของมาตรการผ่อนคลาย แล้วก็ ในเรื่องของการเคลื่อนย้ายเงินลงทุนจากทางแบงก์ชาติเองเนี่ยก็ยิ่งทำให้ค่าเงินบาทช่วงเช้านี้เนี่ย อ่อนค่าอย่างมากนะคะ มาแตะระดับประมาณ สามสิบสองจุดเก้าศูนย์ บาท ก็อาจจะเป็นตัวที่ยิ่งกระตุ้นแรงขายทำกำไรของนักลงทุนต่างชาติออกมา จากที่เมื่อวานเนี่ยก็ขายสุทธิออกมา ประมาณ สองพันเก้าร้อย กว่าล้านบาทนะคะ ในฝั่งของหุ้นแล้วก็ฟิวเจอร์เนี่ยขายออกมาประมาณ สองพัน กว่าสัญญาเหมือนกันนะคะ มองในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ ที่จะมีการรายงานออกมาในวันพรุ่งนี้เองเนี่ยคงต้องจับตาอยู่เหมือนกัน เพราะว่า ทางแบงก์ชาติเองก็มองในเรื่องของ แนวโน้มที่เงินเฟ้อเนี่ยจะยังคงติดลบอยู่นะคะ แล้วก็ ในส่วนของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเองเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็ดูจะเป็นปัจจัยที่เข้ามากดดันทิศทางของตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐแล้วก็ยุโรปรวมถึงตลาดหุ้นในภูมิภาคในช่วงเช้านี้ด้วยนะคะ หลังจากที่รายงานตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งของสหรัฐเนี่ยขยายตัวเพียง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ดูจะอ่อนแอกว่าที่ตลาดคาดไว้ว่าจะขยายตัวประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งเฟดเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีสัญญาณที่จะเร่งขึ้นดอกเบี้ยเนื่องจากมองว่าในเรื่องของภาคแรงงานแล้วก็ภาคเศรษฐกิจในส่วนอื่นๆเนี่ยก็ยังมีภาวะที่ถือว่ามีความอ่อนแออยู่เหมือนกันนะคะ ก็เลยโดยรวมเนี่ยในส่วนของปัจจัยภายนอกเองก็ยังคงดูค่อนข้างเป็นลบนะคะ แม้ว่าราคาน้ำมันโลกเนี่ยจะมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาเนื่องจากว่าตัวเลขสต็อกน้ำมันเนี่ยของสหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่คาดนะคะ แต่ก็ มองแล้วเนี่ยอาจจะเข้ามาเป็นบวกต่อหุ้นกลุ่มพลังงานอยู่บ้างนะคะแล้วก็ช่วยประคอง ตัวดัชนี เซ็ต ห้าสิบ แต่ว่าถ้าดูจากแรงขายที่มาจากปัจจัยที่แวดล้อมด้วยความวิตกกังวลต่อเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ในส่วนของโอกาสที่อาจจะเห็นการขายลดความเสี่ยงของนักลงทุนก่อนที่จะหยุดยาวแล้วก็กลับมาเปิดตลาดอีกครั้งเนี่ยในวันพุธหน้านะคะก็ทำให้มองว่าการฟื้นตัวของ เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบห้า เองเนี่ยน่าจะอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ ไม่น่าจะยืนระดับ หนึ่งพันสิบ จุดแล้วก็ยังมองอยู่ในกรอบการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบทางลงมีโอกาสทดสอบบริเวณ เก้าร้อยเก้าสิบหกถึงหนึ่งพัน จุดได้อีกรอบเหมือนกันหลังจากที่เมื่อวานปิดไปที่ระดับ หนึ่งพันห้าจุดสี่ศูนย์ จุดลบไป สองจุดเก้าศูนย์ จุดนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อวานสถานะรองเดิมเนี่ยเปิดเอาไว้ก็ตัดขาดทุนไปในช่วงบ่ายเนื่องจากว่าหลุดระดับ หนึ่งพัน จุดลงมานะคะสถานะใหม่รอช็อตที่ระดับ หนึ่งพันสิบ จุดนะคะเป้าหมายทำกำไร หนึ่งพันสอง จุดนะคะตัดขาดทุนที่ระดับ หนึ่งพันสิบสี่ จุดส่วน Single Stock Future เนี่ยเมื่อวาน ไอ วี แอล เอ็ม สิบห้า นะคะก็ ค่อนข้างผันผวนนะคะแต่ก็ดีดตัวกลับขึ้นมาปิดบวกได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง บาทนะคะชำระราคาช่วงเย็นที่ระดับ ยี่สิบห้าจุดศูนย์เจ็ด สัญญาณทางเทคนิคก็ยัง มองว่ามีโอกาสที่จะลุ้นฟื้นตัวได้นะคะโดยราคายังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะคะก็ เมื่อวานตัดขาดทุนลอง ไอ วี แอล เอ็ม สิบห้า ที่ระดับ ยี่สิบห้า บาทนะคะไปก็รอเข้าอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ระดับ ยี่สิบห้า บาทเช่นเดิมนะคะมองเป้าหมายทำกำไร ยี่สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ บาทตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุดระดับ ยี่สิบสี่จุดแปดศูนย์ บาทนะคะปิดการประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ